CookieLand Shop เพจบริการเติมเกม FC Mobile ราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% ไม่ต้องกลัวโดนแบนหรือโดนโกง เพราะทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยครับ ก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาทำ full team แมนยูนะครับในชุดปัจจุบันนะมาเล่นกัน มาดูกันมันจะไหวหรือเปล่า เนื่องจากมีคอมเมนต์มานะครับขอมา full แมนยูชุดปัจจุบันหน่อยครับ ผมก็เลย จัดให้นะครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าเป็นการ full team ที่ไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่เลย คือ ทำแมนยูมันทำได้นะ แต่ว่าบอกว่าเป็นชุดปัจจุบันนี่ท้อเลยครับเพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะผลงานมัน ไม่ค่อยโอเคนะ ส่วนตัวไม่ค่อยโอเคเลยครับ เพราะว่า ผลงานมันไม่สม่ำเสมอเลยนะ ชนะก็จริงครับ แต่ว่า ชนะ1นัดแพ้ไปแล้ว3นัดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคเลยครับ ก็เลย ไม่ค่อยอยากจะจัดสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็มาทำให้ดูแล้วนะ เผื่อใครอยากจะทำนะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะหากทำฟูลแมนยูชุดปัจจุบันในเกมนี้นะครับผม นี่ก็คือหน้าตานักเตะของเราทั้งหมดเลยนะครับ ก็เริ่มจากที่ผู้รักษาประตูเนี่ยก็แน่นอน โอนาน่านะครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ผมแม่งโคตรไม่ชอบเลยเว้ย ผมชอบเดเกอามากกว่านะ แต่ว่าทำไงได้ครับ เขาซื้อมาแล้ว ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเชียร์กันต่อไปนะครับแมนยู <laughs> ผู้รักษาประตูที่แม่งไม่ชอบอะรู้สึกว่ามันติดเล่นไปหน่อยนะสำหรับตัวนี้ นะครับ ก็เป็นผู้รักษาประตูตัวเดียวที่มีให้เลือก นะ ถ้าหากจะทำแบบทีมชุดปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวกดสั่งผิดอีก เดี๋ยวสั่งเป็นเม็ดส้มนะ จัดไปครับ เดี๋ยวไปยกเลิกก่อน สั่งผิดนะเมื่อกี้ สั่งผิดไปเป็นเม็ดเทานะครับ ส่วนตำแหน่งต่อมาก็คือ กองหลังของเรานั่นเองนะ เริ่มจากโยโร่นะครับ โยโร่นี่เป็นตัวใหม่นะ เพิ่งซื้อมาเลย โยโร่มาติเนสแล้วก็เดลิกนะครับ เดลิกเนี่ยก็แน่นอน เป็นตัวที่ดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย ทั้งในเกมและนอกเกมถือว่า โอเคเลยครับ ไว้ใช้เป็นร่างเรโทรนะ ประมาณ70 71ป่ะ สัก71ล้านนะ เฮ้ย79 79ล้าน ตาผมไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็อยากเล่นโยโร่นะ แต่ว่า ตอนนี้มันเจ็บไงในชีวิตจริงอะ มันก็ค่าพลังในเกมมันดูดีด้วยแต่ว่าในชีวิตจริงตอนนี้มันเจ็บอยู่นะครับก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก่งหรือเปล่า ผมก็เลยเลือกเป็นมาร์ติเนสแทนก็แล้วกันนะครับเม็ดแดงเลย ค่าพลังก็โอเคนะแต่ว่าติดตรงที่ส่วนสูงนั่นแหละ อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเวลาเจอลูกกลางอากาศพวกนี้นะ ก็จัดไปสัก58 ล้านก็แล้วกันครับ จัดไป ตำแหน่งต่อมาครับผมก็คือ แบ็กซ้ายแบ็กขวาของเรานั่นเองนะ หากอิงจากตาม ปัจจุบันเลยนะก็จะ จัดเป็นดาโลเป็นแบ็กซ้ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกชอเหมือนจะเจ็บนะหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน ส่วนแบ็กขวาก็จะเป็นมัสซาอุยนะครับ ร่างที่ดีที่สุดของมัสซาอุยก็คือร่างนี้แหละรามาดอนนะ ส่วนดาโลเนี่ย จะจัดเป็นร่างนี้ดีไหมถ้าร่างนี้เป็นเม็ดส้มเลยนะครับ แต่ถ้าหากจัดเป็นร่างใหญ่เลยเนี่ย ก็จะได้ประมาณ เม็ดม่วงได้อยู่มั้ง ประมาณเม็ดม่วงนะครับแต่ว่าราคาก็แรงเหมือนกันนะ จะไปเล่นแบ็กซ้ายมันจะโอเคป่าวะ อันนี้อิงจากชุดปัจจุบันเลยนะครับ ก็เม็ดม่วงก็แล้วกันนะ ส่วนอีกตัวก็แน่นอนครับเป็นมัสซาอุยนะ ถ้ามัสซาอุยเขาไม่มีใครปล่อยนะก็จะจับ ลูกชอมาเล่นแทนนะครับ มาเล่นเป็นแบ็กซ้ายก็ดาโลไปโยกไปเล่นขวาเหมือนเดิมนะ จัดไปครับผม โอเคครับ และตำแหน่งต่อไปของเราก็จะเป็นกองกลางนั่นเองนะ ตัวแรกก็จะเป็นคาเซมิโร่นะครับไมนู บูโน่แล้วก็เอริกเซนนะ ด้วยความที่เป็นแผน 4-3-3 Attack นะครับ ก็เลยต้องเป็นบูโน่เท่านั้นหากจะเป็นกองกลางตัวรุกของทีมทีมนี้นะครับ ผมจัดไปร่าง TOTS นะหรือว่า Team of the Season นั่นเองนะครับ หากใช้เป็นร่าง CM ในร่างทีมชาติเนี่ย มันราคามันแรงไปนะแล้วก็ถ้าหากเอามาเล่น CM CAM เนี่ยoverall ก็จะ drop ด้วยนะครับ ส่วน เซนเตอร์มิดฟิลด์อีกตัวหนึ่งโอ้โหเล่นไม่ได้ ตอนแรกกะว่าจะใช้ไมนูนะแต่ว่าลองอัพดูแล้วมันเล่นไม่ได้เลยครับ งั้นก็ต้องเป็นพี่เกษมของเราแล้วแหละ คาเซมิโร่นะครับ ตัวนี้สามารถเล่น CM ได้นะแล้วก็อีกตัวครับ ใช้เป็นอีริกเซนนะตัวนี้ดีมากเท้าซ้าย5ขวา5เลยนะครับแต่ว่าเสียดายในเรื่องความอึดนั่นแหละ ความอึดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ก็เข้าใจได้แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ จัดไปครับผม ได้มาละกองกลางของเรา ต่อไปครับมาดูแนวรุกของเราบ้างครับ แน่นอนไม่มีไม่ได้คนนี้ พี่มาคัสแรดฟอร์ดของเรานั่นเองครับร่าง Retro Star นะ เราจัดเป็นเม็ดฟ้านะครับ เม็ดฟ้าน่าจะโอเคนะ แล้วก็ว่าจะจัดเป็นเม็ดม่วงแต่ว่าราคามัน เกินอะกลัวซื้อมาแล้วมันไม่คุ้มอะนะ เสียดายนะครับ โอเคเรายังไม่ได้สั่งใช่ไหม ตอนแรกคิดว่าสั่งไปแล้วเนี่ย โอเค มา เราจัดเป็นเม็ดฟ้าเลยครับ โอเคสุดละรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดแล้วนะ เม็ดม่วงไม่ค่อย โอเคอะไรรู้สึกว่ามันเกินไปนะครับ จัดไปครับผม ตั้งราคาสูงสุดเลยนะ ส่วนปีกซ้ายของเรานะครับจะจัดเป็นกานาโชนะ ตอนแรกกะว่าจะจัดเป็นแอนโทนีแต่ว่า ไม่ <laughs> เอาดีกว่าครับเอากานาโชดีกว่านะ เม็ดส้มเลยเหรอ ผมว่าเม็ดแดงก็พอละ เม็ดส้มผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มอะนะ หน้าเป้าของเราครับตัวสุดท้ายก็แน่นอนเป็นฮอยลุนนั่นเองนะ ค่าพลังค่อนข้างดูดีเลยนะเว้ยดูดิมีความเร็วยิงก็โอเคนะครับ แต่ว่า skill เป็น3ดาวแล้วดู skill ติดตัวครึ่งบอลเนี่ย ท้อเลยครับ แล้วก็ work rate ก็เป็นปานกลางสูงเป็นกองหน้าเด้ๆถ้าเป็นสูงๆเนี่ยก็ยังว่านะแต่นี่ปานกลางสูงอะ โอเคผมนี่ก็คือทีมไม่ใช่ทีมนักเตะของเราที่เราตั้งซื้อไว้นะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีกันแล้วกันว่าถ้าซื้อหมดแล้ว มันจะเป็นยังไงครับเสียหายไปกันเท่าไหร่นะ โอเคผมเราก็ได้นักเตะครบหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลย ไม่น่าเชื่อว่ามาซาอุยจะมีคนขายด้วยนะ รับมาเลยครับโอ้โห ผมเสียไป463ล้านเลย เยอะอยู่นะ และนี่ก็คือหน้าตาของทีมเรานะครับฟูลแมนยูชุดปัจจุบันแล้วก็ประมาณนี้แหละ ได้ประมาณนี้นะครับ overall อยู่ที่99นะ อีกนิดเดียวก็ได้100แล้วแต่ว่าไม่ได้ครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในเกมจะไหวหรือเปล่านะครับแมนยูชุดนี้นะ มาดูกันที่เกมแรกครับผมโอ้โหแล้ว ดูทีมที่เราเจอดิ เอาเรื่องจัด แมนยูกูจะรอดไหมเนี่ย ไปครับเริ่มเกมแล้วโอ้เดี๋ยวแหมกระตุกนิดหน่อยนะ กานาโชโอ้โห กานาโชกี่ดาวเนี่ยไม่ได้ดูด้วยนะเราจะใช้ตอกโซนสักหน่อยครับ แรดฟอร์ดเอ้ยอีริกเซนโอ้โหไม่ได้วะ แล้วโยนมาอย่างงี้ ตามนี่ครับอุ้ยไม่ได้เหรอ แย่แล้วไง เดลิก อุ้ยสวยวันนั้นน่าเซฟ ตามครับตาม อุ้ย โอเคจิ้มได้ สวนครับขึ้นดี โหเกมลุกเราไม่มีใครวิ่งเลยมีแต่แรดฟอร์ดแล้วหลุดมา ลูกนี้ยิง ติดบล็อกครับ เกมลุกเราแม่งสุดยอดจัดไม่มีใครวิ่งขึ้นเลยนะ ไม่ได้ด้วย เขาเร็วจัดเลยไง โดนไหม ล็อกหรือเปล่า จิ้มสวยครับ อย่างน้อย ก็โอเคเกมรับเราก็โอเค แต่ว่าเกมลุกเราเนี่ยไม่โอเคเลยนะ ไม่มีใครวิ่งขึ้นหน้าเลยครับ โหแล้วยืนรอบอลด้วย บูโน่ แรชฟอร์ดโอ้โหแทงไม่ได้อีก ได้บอลเฉยเลยวะ โอ้โห ซาอุย อีกเส้นแทงมา บูโน่ยิงลูกนี้ ติดเซฟอีกฮะ เกมลุกเรามัน ไม่ไหววะ มง บูโน่ โยกมาแล้ว เรียบร้อยครับ 1-0 ไม่น่าได้ <laughs> แต่ฟุกได้ทั้งนั้นครับ จากบูโน่ เฟอร์นันเดส โยกมาแล้ว ปั่นลูกนี้ไม่เหลือครับ ขึ้นนำไปแล้ว ขึ้นนำได้ไงวะดูทรงแม่งไม่น่าขึ้นนำได้นะ แต่ว่า เราจะชนะกันนะ ไม่น่าเป็นไปได้นะ <laughs> ดูดิ สวย ขอแค่ไม่โดนยิงก็พอ จบครึ่งแรกครับ เรานำไปก่อน 1-0 คือขึ้นนำนี่ก็ถือว่า เวอร์มากนะสำหรับของเราแค่เสมอนี่ก็คือดีสุดแล้วอะแต่ว่าขึ้นนำได้เวอร์มากเลยอะ สวยแต่ไม่ได้นะครับฮอยลุนสวย โอ้ฮอยลุนรู้สึกว่าความคล่องตัวไม่ดีนะ คือ เป็น3ดาวที่แบบ อาภัพมาก <laughs> โดนแล้วกู นี่ไง เป็น3ดาวที่อาภัพมากนะครับฮอยลุน ล็อกส้นก็ไม่ได้นะ รูเล็ตก็ไม่ได้ได้ครึ่งบอลแทนจะร้องเลยครับ ไม่น่าเลยครับน่าสงสารจัดฮอยลุนอะ โอเคเขาตีเสมอเราได้นะฮอยลุนวิ่งหน่อยสิเพื่อน โยกลูกนี้นี่ไง ปิวเลยทีม เฮ้ย เขาโป่งแดงให้เลย ทำไมอ่ะ <laughs> <laughs> ทำไมวะทำไมเขาโป้งแดงให้เราวะ คือทีมเรารันทดไม่พออะ นี่ไงจิ้มไปดิ แล้วโดนเขาจิ้มกลับ ได้อยู่ คาเซเห็นคานาโชวิ่ง คานาโชก็วิ่งแล้วลืมไปไม่มีตอกส้น ส่งบอลสวยครับ ส่งบอลไม่ตรงเลย มาดิโอ้โหเขาพลาด โดนแล้วล่ะ สวย เดดิก ดีมาก แรชฟอร์ด บูโน่ ฮอยลุน มาแรชฟอร์ดมีความเร็วโอ้โหจะโยกหลบ จะยกตัดเข้าในซะหน่อยฮะ เขาแทงมาไงแต่เขามีความเร็วอะ เอาอะไรไปสู้เนี่ย คุมพื้นที่ดีๆครับ ยังไงอะ เราจะทำยังไงต่อล่ะ สวยดักสวย อุ้ยเกือบแล้ว ตอนนี้มั่วมากนะครับทีมเนี้ย โอ้โหเสมอไปครับเกมแรก1-1แล้วเขาโป้งแรงเลยเขาไม่พอใจอ่ะ ที่เขาไม่สามารถชนะเราได้นี่คือเขาไม่พอใจใช่ไหม <laughs> มาดูกันอีกเกมดีกว่านะ เผื่อเมื่อกี้ฟุกนะครับฟุก เผื่อ <laughs> เมื่อกี้มันฟุก ตีเสมอได้ มาครับ ต่อบอลมา สวย มาสอุยสวย โคตรโฟลว์โคตรลื่นไหลเกมนี้ แรดฟอร์ดรออยู่ แล้วโดนชิ่งไปได้ โอ้โหแล้วแทงมาโล่งๆเลย จิ้มมา สวย ได้อยู่ โอ้โหแล้วกานาโชไม่วิ่งขึ้นเลยว่ะ กานาโชดันลงมารับบอลซะงั้นนะครับ อุ้ยไม่ได้ ทีมเขาแบบใจเย็นมากเลยนะ โอ้เปิดมา ไม่ได้ด้วย สวย แรดฟอร์ดได้อยู่ แทงคืน แรดฟอร์ดมีความเร็ว ลูกนี้ โอ้โหติดบล็อกอีกแล้ว แรดฟอร์ดเมื่อกี้วิ่งมาดีมากเลยนะแต่นั่นแหละครับ กองหลังเขาเล่นดีกว่านะ เราบล็อกไม่ทันนะ ไม่ได้ แล้ว ปั่นโอ้โหติดเซฟครับ ปั่นซาเซฟได้อีก กานาโช ยังไงโอ้โหไม่ไหววะ เลี้ยงบอลก็ไม่ไหววะกานาโช มาซาอุย แล้วชิ่งอย่างนี้ แล้วมาอย่างนี้ อุ้ย เกือบแล้ว ดีนะเขาพลาดอะ มาครับ กานาโชวิ่งไง โอ้โห กานาโชเปราะบางเหลือเกิน แล้วฮอยลุนได้บอล อุ้ย ผมอยากจะตอกส้นมากเลยอะ แบบตอกส้นแล้วหนี เอ้า กานาโช ยิง ติดเซฟ ได้เตะมุมอยู่ครับ เปิดมา แล้วมันเข้ามือวานเดอร์ซาไง หมวกลูกนี้ จบเกมไม่ใช่จุ้ย จบครึ่งแรกครับผม เสมอกันไป 0-0 แค่เรามีโอกาสยิงนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ <laughs> มีโอกาสได้ยิงก็ดีแล้วนะ มาต่อที่ครึ่งหลังครับผม โอ้โห คนละระดับกันเลยอ่ะ โอ้ย ไม่เข้าบอลด้วย แล้วมันโล่งจังเลย ตรงกลางมันโล่งจังเลย พวกคุณ ยกมาลูกนี้ เขายังได้อีกเหรอ โอ้โห โดนแล้วแหละ ไม่น่าเหลือลูกนี้ เรียบร้อยครับ เป็นฟาร์มบัสเทนนะที่ยิง กองหลังเราก็นะ ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ <laughs> ดูดิ ทำไมมันยืนนิ่งวะ มันควรจะเข้าบอลไว้เมื่อกี้ แต่ดันยืนดูซะงั้นนะ โดนขึ้นนำไปก่อนครับ บูโน่มา ตอกส้นมา ได้อยู่ ฮอยลุน โอเคครับ ได้ฟาวล์ ได้ฟาวล์ ไม่น่าพลาดลูกนี้ อีริกเซน เรียบร้อยครับ ฟรีคิกลูกเดะ ระยะทำการของเขานะ แต่มันก็ไม่ใช่มั้ง ก็ปกติวะ พวกฟรีคิก ยิงฟรีคิกก็เหมือนยิงจุดโทษอะ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ <laughs> ผมว่าชาว FC Mobile ก็น่าจะเคยได้ยินคำนี้กันนะ เมื่อก่อนนี้อย่างโกงอะ ยิงฟรีคิกอะ แต่ว่าตอนนี้ปรับมาแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ดูดิ คือเกมรุกเราคือไม่เติมเลยนะเว้ย แบบไม่บีบไม่อะไรเลยอะ แล้วมันโล่งจัด ยังไงต่อทีนี้ แล้วเข้าซ้าย โอ้โห ดักได้อยู่ ไปครับ โอ้โห วิ่งหน่อยสิ แรชฟอร์ดเราไม่วิ่งเลยวะ แทงมา ฮอยลุน โยกมาหนึ่งที โอ้โห แล้วติด ส่วนครับลูกนี้ไง โอ้โห โอ้โหแล้วโยนมาอย่างนี้ ไม่น่ารอดเลยดูทรงโอ้โหเข้าบอลไม่โดน ไปผิดที่ครับแล้วมุมนี้เรียบร้อยไง โดนเขาให้2-1จากซาก้า ยอมครับยอมยิงยอม ดูดิ โอ้เดลิกเรายืนดูเฉยเลยเนี่ย น่าจะจบเกมแล้วล่ะ ไม่น่าได้แล้วล่ะ เกมรุกเราไม่บุกเลยจริงๆนะไปดูดิมันอยู่แถวๆกลางสนามหมดเลยครับดูฮอยลุนยังพอเข้าใจนะแบบ work rate มันแบบ กลางกับสูงอะ มันก็เลยไม่ค่อยบุกนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะว่าทีมนี้เป็นไงนะครับ มาดูสรุปท้ายคลิปกันครับสำหรับทีมฟูแมนยูชุดปัจจุบันเอาไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลยไม่ค่อยโอเคเลยครับ เกมรับเนี่ยพอรับได้กองกลางนี่ก็ไม่ค่อยโอเค ยิ่งกองหน้านี่ไม่โอเคเลยนะครับไม่บุกไม่อะไรเลยนะ ก็นั่นแหละครับถ้าหากใครอยากจะทำฟูลแมนยูนะก็แนะนำให้ทำฟูลแมนยูที่มีพวกตำนานอะไรพวกนี้ก็น่าจะดีกว่ามากๆเลย ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับสำหรับทีมฟูลแมนยูใครอยากจะฟูลทีมปัจจุบันก็ดูคลิปนี้นะพิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ